สบายดี สบายดีพ่อพี่น้องปองไปสกุลทุกคนสมองสุบอนเนาะ <coughs> เส้นบานนาคือเก้าพี่น้องมานี่ เส้นบานนาพาพี่พน้องลงมาเบิ่ง แคมโค้งพี่น้องทั้งเป็นแคมโค้งทั้งผักทั้งตอนไต่พี่น้องเป็นผักไต่ ตอนไต่ตอนตะเวนหนึ่งแดงตะเวนกำลังรับขอบฟ้าพี่น้อง อันนี้เป็นฝูงนกพี่น้อง บ้านนกที่สังสมาลายกระดอน โอ้ย เป็นฟังไทยพี่น้องเปิดเพลงตึบตับตึบตับตึบตับ มันจะใกล้กว่าทั้งเฮาอยู่ทั้งเหนือผู้พี่น้อง เอาป๊อดนกพี่น้องตอนค่ำๆ ตอนอยู่ฝั่งทางขอบทางเหนือมันก็สีนั่นอันนี้อยู่ทางใต้พี่น้อง ไกลกันไรเติบ คนเอาหาคบหากินกับเขา ฟังเขาท้าไปเลยคือซีเมนพี่น้อง ไป เฮ้ยยังมีเพิ่นอยู่ในเหือพี่น้องคนมาแต่หาคบหากินแน่เนาะ อยากไปเบิ่งเลยพี่น้อง อืม เนี่ย เป็นเหือเล็กนะพี่น้องในบริษัท เพิ่นบริษัทได้เพิ่นเอา ขึ้นไว้ ของคนอาบน้ำพี่น้อง <laughs> มาแล้วแต่ยามป่านะ เพิ่นยามป่าพี่น้องเฮ้ย มาแต่ยามป่านะ
บ่ได้
ฮะ
แห่กับบ่ได้
ตึงแฮ
หางมหอย
แฮโลงบ่ ตึงแฮโลงบ่
หาหาซื้อเปอร์
ฮะ
ไปหยัง
ไม่ได้ไปไปเลยลงมาซื่อๆนี่แล้ว ลงมา โอ้ยหายามเปิ้นนะ งมหอยเปิ้
หางมหอย
งอยเปิ้
หอยกี่
ไปกี่
เออ
ได้อะ
หอยแตดไง
<laughs> ได้อยู่อ่ะ
เดี๋ยวหารับซื้อปลาดอก
อืม รอบตั้งแต่หยามน้ำลายได้คืออะไรเนาะ น้องที่เป็นรอบตั้งแต่น้ำน้ำลายเพื่อเป็น
พบเขา
บ่ได้งม บ่ได้เอาขึ้นฮะ โอ้อาบน้ำคลองตอนแรงๆพี่น้องเอ้ยโอ้คักกระดอ เปิดฟาดเจ้าเด็ดน้ำตึมตำตึมตำ ปัญหางมหอย ฟาดเจ้าคักคักคักเห็นเรียวน้ำคลองตอน แรงๆพี่น้อง ฟาดเจ้า เย็นเป็นเย็นเลยนะ อุ้ยหอยบักใหญ่แท้นะ หอยบักใหญ่เผื่อ โอ้ยเอาน้ำคลองตอนแรงเย็นด้อเนาะ น้ำก็ยังจะคุ้นๆอยู่บ่ ได้อาหอยนะ โอ้มีแต่หินพี่น้องเออมื้อนี้วัน มาลอยกระทงนะมื้อนี้เนาะ ไม่
พวกแค่นกกู
ไม่เจอเพอะ
ตอนอยู่มันสิเข้าน่าน่าน่า
บอ เฮ้ย
ปั๊บ
ไม่เจอเพอะ
อมมะยะ
ไม่เจอเพอะ
เห็นอมมะยะแล้ว
ไม่เจอเพบอ ไม่ไม่เจอเพอะ มาเต้า เบิ่งพี่น้องเบิ่งอันนี้เป็นกับดักป่าหรือว่ารอบตัวเขายามน้องเพิ่นพี่น้องเพิ่นเอาขึ้นไว้แต่เพิ่นแบบ นี่ เพิ่นอัน <coughs> จะใส่แล้วแบบมันวิดยามบ่ถือเพิ่นเอาขึ้นมาไว้พี่น้อง
นี่คือป่าเด้
ฮะ รอบที่เอาเลยอันผู้รอบเอสพีคือแต่เก่าไม่เอ็ดอะซะ
ถ่ายไปแล้วบาน
ฮะ
ถ่ายของไปแล้ว
ผู้หลอบอะไรได้ซะ หลอบผู้เอสพีได้ไม่เสืออะ โอ้บรรยากาศแคมโค้งตอนค่ำๆพี่น้องตอนแรงๆ เพิ่นเข้าแต่ยามเพียกยามนั่งบนเลยเลยพี่น้องหาหกโมงแรงนั่นแหละตอนนี้พี่น้องเอ้ย ภาพท่านจะเป็นดอนพี่น้องเอ้ย ตอนค่ำๆเสียงเหือกันยังได้ยินอยู่แต่ว่า ยังดังสดสวดเสียดเสียด โอ้ได้เหือโลงขักแท้ บอกเคย ได้เหือโลงขักแท้โอ้เหือคนเขาก็ขามมาแต่ ดอนก็มีพี่น้อง
โอ้ พอแล้วที่ ที่ต่างอยู่
ไม่เพื่อเหยเจ้านี่ บอ
โอ้ยคิวยังวะ
ฮะ
คิวคิวนี่คิวอยู่
เออ
คิวอย่างเนาะ
คือเขาจูดอย่างนั่น แล้วจูดอย่างจูดเปิ้ลนั่นแหละ โซนนี่สิมีแต่แบบ นั่นพี่น้องเป็นตะฟังแบบก็คือทางปากขอบทางเป็นหินเป็น ยางลายพี่น้อง เย็นน้ำน้ำคลองนะ เฮ้ย เย็นอยู่ อาบน้ำนะเย็นอยู่ บ่
เขาบ่ให้
เย็นน้ำน้ำนะ
นั่นนี่นะ
เย็นอยู่
เขาบ่ให้อ่ะ
บ่เย็นน้ำน้ำคลองนั่น
เขาบ่ให้
ทึมทึม เล่นน้ำตอนแรงๆพี่น้อง
เออเจอตาดำ เข้าไป ใจ
ไปพี่น้องคลิปนี้เก็บเป็นคลิปสั้นๆพี่น้อง ทำนี้แล้วพี่น้องพาพี่พาน้องเบิ่งตะกุ้ยกุ้ย โทษแต่ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยมีแต่ ใหญ่ๆเหนียวเหนียว สิไปได้แล้วพี่น้องเออโอ้ยหาทางไปไม่ได้เลยมีแต่ ใหญ่ๆอันนี้หลายๆเต็มหัวเต็มห้างพี่น้อง คลิปสั้นๆพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งเรียบตามฝั่งโค้งตอนแรงๆพี่น้องเป็นทางใต้ พอกันคลิปหน้าให้เก่าแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ไปเลยเด้อขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมส่องชินนวันหน้าพี่น้อง